วันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราสิ้นเดือน วันนี้สิ้นเดือนพฤศจิกายน ขณะเดียวกัน พระศาสนาจักรทั้งคาทอลิก ทั้งออร์โธดอกซ์ ทั้งแองกลิกัน ได้ฉลองนักบุญแอนดรู หรือว่าเซนต์แอนดรูนั่นเอง นักบุญแอนดรูนั้นอาจจะเรียกได้หลากหลายนะครับ แต่ภาษากรีกเรียกว่าอันเดรียส ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าแอนดรูนะครับ ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าองเดร แล้วก็ภาษาอิตาเลียนเรียกว่าอันเดรีย แล้วภาษาสเปนเรียกว่าอันเดรส ฉะนั้นแม้ว่าเราจะเรียกชื่อท่านแตกต่างกันไป แต่ว่าก็เป็นองค์เดียวกันนะครับ นักบุญแอนดรูหรืออันเดรส อันเดรีย อันเดรอัส อัครสาวกของพระเยซูคริสต์นะครับ ซึ่งต้นฉบับอันเดรียสนั้นแปลว่าชายผู้เป็นสุภาพบุรุษนั่นเอง สุภาพบุรุษที่กล้าหาญนั่นเองนะครับ นี่ชื่อเดิม แต่ถ้าว่าทางธรรมเนียมดั้งเดิมของฝ่ายออร์โธดอกซ์ที่กรีกนั้นจะเรียกชื่อท่านในนามในฉายาว่าโปรโตเครเต โปรโตเครเตแปลว่า first call แปลว่าผู้ที่ถูกเรียก ผู้ที่ถูกเลือกเป็นคนแรกนั่นเอง เพราะเชื่อว่าบิดามารดาไม่เอาบิดาครับ เพราะว่ามารดาไม่ได้พูดถึงบิดาของทั้งนักบุญอันเดร อันดรู แล้วก็ปีเตอร์ หรือว่าไซมอนนั้น เป็นบุคคลที่มีความเชื่ออย่างสูงมากเลย เพราะว่าครอบครัวของแอนดรูและไซมอนปีเตอร์เนี่ยอยู่ที่เบธไซดา ก็คือเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ใกล้ๆทะเลสาบเจเนซาเรตหรือกาลิลีนั่นเอง มีอาชีพชาวประมง ฉะนั้นบิดาก็เวลาไปจับปลาก็จะสอนลูกด้วย คือสอนแอนดรูแล้วก็ปีเตอร์ แอนดรูนี่เป็นพี่ชายนะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกเป็นน้องชาย แต่เห็นจากหลายแหล่งที่เขียนไว้เขาเรียกว่า older brother ก็น่าจะเป็นพี่ชายของไซมอนปีเตอร์ ทีนี้เนื่องจากบิดาของทั้งสองคนนี่เป็นผู้ที่คงจะมีความรู้เรื่องพระคัมภีร์ดั้งเดิมดีเกี่ยวกับรอคอยพระเมสสิยา ก็คือรอคอยพระผู้ไถ่นั่นเองที่บรรดาประกาศกได้ทำนายไว้มากมายจึงสอนลูกว่าวันหนึ่งเนี่ยก็อยากจะปรารถนาให้ลูกทั้งสองเนี่ยก็คือหมายถึงแอนดรูและก็ไซมอนปีเตอร์ได้มีโอกาสพบ และจริงๆปีเตอร์ก็เป็นคน ช่างถามตั้งแต่แรกนะปีเตอร์ไซมอนปีเตอร์ก็ถามแล้วเราจะ พบจริงๆเหรอว่าเมสสิยาเนี่ยแต่ขณะเดียวกันแอนดรูบอกว่า พี่จะเรียกตัวเองว่าเป็นพี่นะครับ พี่จะไปตามหา พระเมสสิยาให้จงได้แล้วก็จะมาบอกน้องเนี่ยก็คือบอกไซมอนเนี่ยก็พูดตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อเติบโตขึ้น ก็ เขาได้หาจริงๆนะครับก็คือแอนดรูได้พยายามสืบค้นสืบค้นหาจนกระทั่งไปพบกับจอห์นแบปติสต์ที่กำลังทำพิธีล้าง ที่ณแม่น้ำจอร์แดนแล้วก็ยังเข้าใจผิดคิดว่าจอห์นแบปติสต์นั้นก็คือพระผู้ไถ่พระเมสสิยาที่จะมาบังเกิด แต่จอห์นแบปติสต์บอกทันทีว่าไม่ใช่แต่ว่า มีผู้หนึ่งจะมาและขณะเดียวกันในช่วงนั้นพระเยซูคริสต์นั้นก็มา พบจอห์นแบปติสต์มาทำพิธีล้าง และเป็นโอกาสที่จอห์นแบปติสต์ ได้บอกกับแอนดรูกับศิษย์อีกคนหนึ่งนะครับที่ไปด้วยกันแต่ว่าไม่ได้ระบุชื่อแต่ว่านักพระคัมภีร์ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าศิษย์อีกคนหนึ่ง ที่เป็นศิษย์จอห์นแบปติสต์เริ่มแรกนั้นก็คือนักบุญจอห์นผู้บันทึก เรื่องนี้นั่นเองแต่ว่าท่านไม่ได้เขียนถึงชื่อตัวท่านเองเพียงแต่บอกว่าแอนดรูกับศิษย์อีกคนหนึ่ง ก็เลยน่าจะเดาว่าเป็น จอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารนี่แหละครับ ฉะนั้น เมื่อได้พบจึงถามนะครับ นักบุญแอนดรูนี่ถามเลยถามถามถามพระเยซูคริสต์นะครับช่วงนั้นเรียกว่า รับบายก็พระอาจารย์ หรือ ถามว่ารับบายท่านอยู่ที่ไหน แล้ว ช่วงนั้นเป็นเวลาช่วงประมาณบ่ายสี่โมงเย็น แล้วพระอาจารย์ก็เลย บอกว่าไปสิไปดูเอง และตั้งแต่นั้นก็พาศิษย์สองคนนี้ไปที่บ้านเมื่อไปที่บ้าน ก็พบพระแม่มารีแน่นอนพระแม่มารีก็เลยถามว่านี่เป็นใคร พระเยซูคริสต์จึงบอกว่านี่เพื่อนใหม่ นี่มีเพื่อนและก็คือคนนี้ชื่อแอนดรูและคนนี้ชื่อจอห์นแล้วก็พาเข้าไปในบ้าน เมื่อพาเข้าไปในบ้านก็พบเซนต์โจเซฟ แล้วก็เป็นกำลังทำหน้าที่เป็นช่างไม้อยู่ก็แนะนำตัวให้รู้จัก หลังจากนั้น แอนดรูรีบกลับเลยนะครับ รีบกลับไปบอกไซมอนปีเตอร์ไปบอกพี่ชายว่าเราได้พบ พระเมสสิยาแล้วจริงๆ เมื่อพบแล้ว จึงรีบพามาแล้วก็พระเยซูคริสต์จึงบอกว่า นี่แหละไซมอนเหรอ ไซมอนท่านจะมีชื่อว่า เชฟาสหรือว่าแปลว่าศิลาก็คือปีเตอร์นั่นเองในเหตุการณ์ที่นักบุญจอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารได้ บันทึกเอาไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ นักบุญแอนดรูนั้นก็สมแล้วที่จะได้ฉายาว่าโปรโตเกรโปโตเกรเตแปลว่าผู้พบคนแรกและเมื่อพบแล้วเนี่ยไม่ได้เก็บนิ่ง ต้องวิ่งไปประกาศวิ่งไปบอกนะครับนี่แหละเป็นข้อคิดที่ดีสำหรับเราเลย เรารู้จักพระเยซูคริสต์เรารู้จักพระวจนะของพระองค์เราเรารู้จักพระวรสาร เรา ต้องไปประกาศ วันนี้หัวใจสำคัญที่สุดนั้นเราต้องรีบไปประกาศนะครับ และหลังจากนั้น ก็ท่านก็ไปประกาศจริงๆนะครับก็อยู่ในเหตุการณ์ต่างๆมากมายแอนดรูนี่จริงๆเป็นผู้หนึ่งที่ ใกล้ชิดกับพระเยซูคริสต์มากนะครับมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเป็นที่น่าประทับใจนะครับวันนี้อยากจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็คือตอนที่พระเยซูคริสต์จะเลี้ยงคน ห้าพัน คน และพระเยซูคริสต์ก็ บอกว่านี่พวกท่านเนี่ย ฟิลิปและสาวกอื่นๆก็บอกไล่เขากลับไปเถอะคนจำนวนมากนี้จะเอาอะไรมาเลี้ยงแต่แอนดรูนั้นเขา เชื่ออย่างมั่นใจว่านี่คือพระเมสสิยา จึงพยายามทำสิ่งเล็กๆน้อยๆก็คือว่าพระอาจารย์ ที่นี่มี เด็กคนหนึ่งมีขนมปังห้าก้อนและมีปลาอีกสองตัวเรามีตรงนี้ และหลายคนก็บ่นโอ้ยมีเพียงแค่นี้จะไปทำอะไรได้แต่เชื่อว่าในใจลึกๆของ แอนดรูนั้นเขารู้ว่าพระเมสสิยานั้นเป็นบุตรพระเจ้าเขาจึงมั่นใจฉะนั้นก็เกิดจริงพระเยซูคริสต์จึงทวีขนมปัง อ่า อ่าห้าก้อนกับปลาสองตัวเลี้ยงคนแล้วยังมีเหลืออีกตั้งสิบสองตะกร้า นะครับนี่ก็เป็นอันหนึ่งข้อคิดสำหรับเราที่ดีมากก็คือชีวิตเรานะครับแม้ว่าเราจะทำอะไรถ้าเรามีความเชื่อความไว้วางใจในพระเจ้า แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อย ที่เรา มั่นใจเราออกแรงพระเจ้าจะทำมหัศจรรย์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะเพียงออกแรง ด้วยความไว้วางใจด้วยความหวังเพียงนิดเดียวแค่นี้ก็พอแล้วนะครับฉะนั้นแอนดรูเขาก็แสดงแบบนี้แหละว่าที่นี่เรามีเล็กน้อยแต่นั่นแหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการดูจากหัวใจของเราดูจากน้ำจิตน้ำใจของเราเราต้องมีส่วนนะครับฉะนั้นเวลานี้บางคนกำลังเผชิญกับปัญหากำลังเผชิญกับความทุกข์ต่างๆ ก็น่าจะถามตัวเองว่าเราช่วยตัวเองแค่ไหนถ้าเรามีจิตใจที่เราทำเต็มที่แล้วที่เหลือให้พระเจ้าเป็นผู้จัดการนี่ก็เป็นเหตุการณ์อีกตอนหนึ่ง ที่เราน่าจะ เรียกว่าเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงของเรานะครับและยังมีเหตุการณ์อีกหลายอย่างทีเดียวนะครับเช่นว่าชาวกรีกต้องการที่จะพบพระเยซูคริสต์แต่ทว่าเขาก็ไม่รู้จะเข้าหายังไงก็จึงมาหาแอนดรูกับฟิลิปเนี่ย ก็เลยจึงเชื่อว่าทาบทามว่าอยากจะไปพบ รับบายคือพระเยซูคริสต์เนี่ยจะทำยังไง ก็เชื่อว่า ท่านทั้งสองเนี่ยก็คือแอนดรูและฟิลิปเนี่ยรู้ภาษากรีกดีทีเดียว ประชาชนชาวกรีกจึงกล้าที่เข้ามาถาม ด้วยเหตุนี้แหละในชีวิตของแอนดรูจึงไปเทศไปประกาศที่เอเชียไมเนอร์ กล่าวคือก็คือไปเทศไปสั่งสอนที่ประเทศที่เมืองปราตัสโซที่ในแคว้นอาคายานะครับ แล้วที่เจาะจงเมืองก็แถวปาตัสโซที่ท่านตายอยู่ที่นั่น และก็คือเขตทะเลดำนั่นเองปัจจุบันก็คือประเทศ กรีซและประเทศตุรกี ท่านจึงไป ประกาศข่าวดีให้ทุกคนที่นั่นแล้วผลที่สุดแล้วเรื่องราวก็ คนกลับใจมากมายทีเดียวได้เชื่อ คำสอนต่างๆ จึงไปถึงจักรพรรดิตอนนั้นที่ประเทศนี้ยังไม่ได้เป็นประเทศของคริสคริสตชนนะครับ จึงจักรพรรดิก็ไม่พอใจคนที่สุดแล้วก็ จับท่านเนี่ยประหารชีวิตแหละ ก็ตอนแรกจะตรึงกางเขนท่าน แต่ว่าเซนต์แอนดรูบอกว่าอย่าตรึงกางเขนแบบพระอาจารย์เลยเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่สมควรไม่เหมาะสม ขอให้ถ้าตรึงกางเขนให้ตายก็ขอให้ตายเป็นกางเขนพิเศษก็แล้วกันกางเขนของนักบุญอันดรูจึงเป็นลักษณะตัว X นะครับ เป็นลักษณะตัวไขว้กัน และไม่ได้ตอกตะปูนะครับเพียงแต่เอาเชือกแขวนเอาไว้ ทั้งแขนทั้งสองข้างแล้วก็เท้าสองข้างกลายเป็นรูปตัว X นั่นเอง ท่านไม่ได้มรณภาพทันทีนะครับ แต่ทว่าท่าน ออยู่บนกางเขนทรมานมากนะครับถ้าไม่ได้ตายเนี่ยจะทรมานมากเพราะว่ามีบาดแผลเจ็บถูกเฆี่ยนถูกตีถูกอะไรสารพัดอย่างแต่ขณะเดียวกันท่านก็ยังเทศอยู่บนกางเขนบนนั้นอีกก็ยังเทศให้คนกลับใจเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เล่าประวัติคร่าวๆของเซนต์แอนดรูฉะนั้นท่านจึงมีกางเขน ที่พิเศษมากฉะนั้นชีวิตของเราก็เหมือนกันแต่ละคนจะมีแบกไม้กางเขนที่ต่างๆกันไปแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ มีนักบุญท่านหนึ่งเป็นฤาษีนะครับชื่อชื่อ เรกูรุสเรกูรุสนี่เป็นผู้ศรัทธาชาวกรีกที่กรีกโรมันที่ตรงนั้นก็เก็บพระธาตุเอาไว้มากมายทีเดียวเก็บกระดูกเก็บอะไรฝังไว้ที่อารามฤาษีของท่านสมัยนั้นแต่ผลที่สุดแล้วพอ อาณาจักรโรมันกลายเป็น คริสตศาสนาโดยจักรพรรดิคอนสแตนติโนเปิลจึงมีบัญชาให้นักบุญเรกูรุสเนี่ยนำพระธาตุทั้งหมดเลยทั้งกระดูกทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องกับนักบุญแอนดรูเนี่ย เอาไปไว้ที่ กรุงคอนสแตนติโนเปิลก็คือเมืองหลวงของสมัยนั้นนะครับของที่ภาคตะวัน ตะวันออก และ หลังจากนั้นก็เอาไปเอากระดูกไป แล้วนักบุญเรกูรุสนั้นก็ยังได้รับนิมิตมากอีกนะครับบอกให้แบ่ง กระดูกบางส่วนเอาพระธาตุบางส่วนนั้น ให้ไปสุดแผ่นดินโลกเลยเดินทางไปประกาศข่าวดีให้ไปจนสุดแผ่นดินโลกให้ได้ แล้วก็ไปนะครับก็เอากระดูกไปแล้วก็ไปถึงที่ไหนพอเรือจอดที่ไหนก็สร้างสักการะสถานที่นั่น จนกระทั่งในที่สุดแล้ว จึงมาจบที่ประเทศสกอตแลนด์ สกอตแลนด์ ด้วยเหตุนี้แหละ นักบุญแอนดรูจึงเป็นองค์อุปถัมภ์ของประเทศสกอตแลนด์และบนธงชาติของประเทศสกอตแลนด์จึงมีรูปกางเขนนักบุญแอนดรู นักบุญแอนดรูนั้นเป็นองค์อุปถัมภ์ของ ของหลายบุคคลทีเดียวนะครับเช่นเป็นอุปถัมภ์ของชาวประมงเพราะเวลาพระเยซูคริสต์เรียกนั้นบอกขอให้ท่านทิ้งอวนทิ้งอะไร ให้มาติดตามเราเป็นชาวประมงจับมนุษย์ แล้วก็เป็นอุปถัมภ์ของนักร้องอันนี้พ่อก็ไม่ทราบว่าทำไมเกี่ยวข้องกับนักร้องได้อย่างไร และเป็นอุปถัมภ์ของสตรีที่ตั้งครรภ์ พ่อก็ไม่ทราบอีกว่าจะไปหาสาเหตุเหมือนกันทำไมนักบุญแอนดรูจึงเป็นองค์อุปถัมภ์ของสตรี ที่ตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็ยังเป็นองค์อุปถัมภ์ของหลายประเทศนะครับในประเทศสกอตแลนด์แน่นอนประเทศโรมาเนียประเทศออร์โธดอกซ์นะครับประเทศรัสเซียประเทศยูเครนและแน่นอนเป็นอุปถัมภ์ของประเทศ กรีซ ฉะนั้น ที่ประเทศกรีซนั้นจึง ถือว่าเซนต์อันเดรอัสนั้นจึงเป็น ผู้เรียกว่าบุกเบิกประกาศ ศาสนาที่นั่นจึงมีการเฉลิมฉลองที่สำคัญ นะครับเราก็จำได้ในตอนที่เกิดสงครามที่แย่งชิงพระธาตุกันนั้น ฝ่ายทางตะวันตกนั้นก็คือทางอาณาจักรโรมันพวกทหารโรมัน ก็เกิดไปขโมย กระดูกพระธาตุของเซนต์แอนดรูจากคอนสแตนติโนเปิลมาไว้ที่กรุงโรมทำให้ เกิดความขัดแย้งกันมากทีเดียวเพราะว่าเป็นของรักของหวงเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ทีเดียว แล้วเราก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้พูดกันดีๆต่างเป็นศัตรูกันมาตั้งนานระหว่างคริสตศาสนาคาทอลิกกับออร์โธดอกซ์ จนกระทั่ง ในปี เร็วๆนี้เองครับหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่พระสันตะปาปาเปาโลที่หกเนี่ยจึงบอกว่าไม่ได้หรอก เราต้องนำกระดูก พระธาตุของนักบุญแอนดรูกลับไปคืน ไปคืนที่คอนสแตนติโนเปิลไปคืนทางออร์โธดอกซ์ไปคืน ไปคืนเขาไปคืนพระอัยกานะครับด้วยเหตุนี้แหละทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างออร์โธดอกซ์ กับคาทอลิกนั้น พัฒนาขึ้นมา ดีต่อกันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นทุกๆปีนะครับเวลาฉลองนักบุญแอนดรูเนี่ยหรืออันเดรเนี่ยทางวาติกันเนี่ยโดยพระสันตะปาปาซึ่งเป็นสัญลักษณ์เป็นเป็นน้องชายนะครับก็คือนักบุญเปโตรไซมอนปีเตอร์นี่เป็นสันตะปาปาอยู่ที่กรุงโรม ก็จะส่งผู้แทนส่งคณะจัดคณะไป ไปที่อิสตันบูลนะครับซึ่งเดิมทีก็คือคอนสแตนติโนเปิล ไปที่นั่นเพื่อไปคารวะพี่ชายแล้วก็แลกเปลี่ยนกันอย่างนี้พอถึงฉลองน้องชายเซนต์ปีเตอร์วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน ทางฝ่ายออร์โธดอกซ์ก็จะจัดคณะมาแสดงความยินดีเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมัน มานานนะครับ และ แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญที่แอนดรูได้ได้ทำนะครับก็ออกมีอยู่ช่วงหนึ่งพอลืมเล่าไปตอนที่พระเยซูคริสต์เยี่ยม พระมหาวิหารที่เยรูซาเล็มแล้วพระองค์ทำนานทำนายไว้ว่า สักวันหนึ่งเนี่ยหินทุกก้อนเนี่ยจะต้อง จบสิ้นสลายลงไป แล้วแอนดรูก็ถามว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเป็นแอนดรูเป็นคนถามซึ่งพระเยซูคริสต์ก็อธิบายว่า เรื่องต่างๆที่เราเพิ่งฟังพระวรสารไปไม่นานมานี้นะครับ นี่คือหัวใจสำคัญเกี่ยวกับ นักบุญแอนดรูที่เรากำลังอยู่ในช่วงเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระเยซูคริสต์ด้วยซึ่งเป็นการเหมาะนะครับเพราะนักบุญแอนดรูนั้น เป็นคนที่เริ่มต้น ที่เป็นเหมือนกับว่า อารัมภบทก็แล้วกันในการเตรียมรับเสด็จพระเมสสิยาซึ่งในช่วงนี้พวกเรากำลังเตรียมที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์ในเทศกาล แอดเวนต์หรือว่าเทศกาลที่เตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าและนักบุญแอนดรูนั้นก็เป็นผู้ที่ ได้ รับคำแนะนำจากจอห์นแบปติสต์เพื่อไปพบพระเมสสิยานี่แหละเป็นการเตรียมแต่หัวใจสำคัญอีกประการหนึ่งนะครับที่อยากจะนำมาเล่าให้ฟังก็คือบทอ่านในวันนี้นั่น เป็นบทที่ไพเราะมากนะครับจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโรมัน ที่เขียนถึงเรื่องการประกาศข่าวดี นี่แหละครับเป็นหัวใจที่เซนต์แอนดรูเรื่องนักบุญอันเดรนักบุญอันเดรอัสเนี่ย ได้พยายามอยากจะทำคือทำยังไงให้ความเชื่อให้ข่าวดีของพระคริสตเจ้านั้นไปทั่วโลกฉะนั้นวันนี้นักบุญเปาโลได้เขียน บทจดหมายที่เราเอามาอ่านเนี่ยดีมากเลยนะครับที่บอกทุกคนนั้น จะต้องมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ และจะได้รับ ผู้ผู้ที่ได้รับ ความเชื่อในพระเยซูคริสต์นั้น จะเป็นคนที่เชิดหน้าชูตาจะไม่ได้รับความอับอายใดๆทั้งสิ้นในชีวิตในโลกนี้ ฉะนั้น จะไม่มีความแตกต่างกันเลยแม้ว่าพวกยิวหรือไม่ใช่ยิวนักบุญเปาโลเขียนวันนี้นะครับทุกคนเป็นภาดรภาพเป็นพี่น้องกันอันนี้พ่อเป็นคนเน้นเองนะครับว่าฉะนั้นเราจะไม่แบ่งเขาแบ่งเราไม่แบ่งพวกเราทุกคนเป็นภาดรภาพ เพราะว่าทุกคนที่ได้ขานนามพระองค์นั้นจะได้รับความรอด นั้นหัวใจความเชื่อนี่สำคัญเปาโลจึงเน้นย้ำอีกอันหนึ่งว่า ชาวยิวจะเรียกหาพระองค์ได้อย่างไรถ้าไม่มีความเชื่อฉะนั้นประการแรกในชีวิตเรานั้น ต้องมีความเชื่อซะก่อน และเปาโลยังเขียนอีกนะครับว่าเชื่อได้อย่างไรถ้าเขาไม่ได้ยิน และจะได้ยินได้อย่างไรถ้าไม่มีคนไปประกาศหรือไปเทศสั่งสอน จะมีคนเทศสั่งสอนได้อย่างไรถ้าไม่มีผู้ส่งไป ดังนั้น วันนี้นักบุญเปาโลจึงอ้างถึงอิสยาห์นะครับอ้างถึงว่า เป็นความสุขแท้เหลือเกิน สำหรับเท้าของผู้ที่ประกาศพระคัมภีร์ช่างงดงามเสียนี่กระไร นั้นอันนี้สำคัญนะครับเท้าของผู้ประกาศพระคัมภีร์ช่างงดงามยิ่งนัก อันนี้แหละเราจึงถือโอกาสนี้เราอยู่ในประเทศไทยยังมีพี่น้องอีกจำนวนมากทีเดียวที่ไม่รู้ข่าวดีของพระเจ้า ไม่รู้พระวจนะของพระเจ้าไม่รู้จักพระเยซูคริสต์เราทำไมไม่ใช้โอกาสนี้ที่เราจะให้เท้าของเรากลายเป็นเท้าทอง ในการประกาศข่าวดีของพระเจ้านะครับและความเชื่อนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็คือการฟังอย่างเดียว ฟังพระวาจาพระเจ้าฟังของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นจำเป็นจะต้องได้ยิน เพราะว่าเสียงของผู้ประกาศนั้น ประกาศข่าวดีไปทั่วแผ่นดินจนไปสุดปลายพิภพเราจะบอกเราจะแก้ตัวว่าเราไม่ได้ยินได้อย่างไร นี่เป็นบทที่งดงามมากทีเดียวนะครับที่เราจะต้องไตร่ตรองและรำพึงด้วยกันเราจะต้องเกิดแรงจูงใจแรงผลักดันจะต้องฮึกเหิมนะครับที่จะเปิดพระคัมภีร์นำพระคัมภีร์ไปประกาศให้กับพี่น้องของเราประกาศคนที่อยู่ใกล้ก่อนประกาศคนที่ อยู่ในหมู่บ้านของเราก่อนประกาศกับเพื่อนบ้านก่อนคนในครอบครัวก่อนเพราะในตัวพระคัมภีร์เองนั้นมีพลังอยู่ในตัวอยู่แล้วดุจดังดาบที่แหลมคมที่จะเจาะทะลุหัวใจเพียงขอให้เราได้ใส่ใจในการฟังและนำพระวจนะของพระเจ้าประกาศขอนักบุญอันเดรนะครับได้เป็นนักบุญอันดรูนั้นได้เป็นแรงบันดาลใจให้เรากลายเป็นเท้าเทพทองนะครับที่ไปประกาศข่าวดีของพระเจ้าไม่ว่าที่ไหนเราจะไปนะครับวันนี้พ่อประการแรกขอถวายบูชาขอบคุณในวันนี้สำหรับทุกคนที่คิดถึงพ่อในสวดภาวนาให้องค์ประถมของพ่อเองนะครับนักบุญอันเดรเซนเซนแอนดรูเนี่ยพ่อขอคำภาวนาด้วยนะครับจะได้มีแรงใจกายที่จะประกาศพระวรสารของพระเจ้า เราจะต้องชนะซาตานให้ได้นะครับเราจะต้องใช้อุปกรณ์ทุกอย่างในการประกาศพระวาจาพระเจ้าฉะนั้นพ่อขอถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่มีพระคุณทุกท่านเลยพ่อจะไม่ได้เอ่ยชื่อในวันนี้แต่พ่อได้มีรายชื่อเจาะจงที่โดยเฉพาะในช่วงที่มาเข้าเงียบสี่สิบวันนี้ก็ได้เอ่ยนามของของหลายๆคนนะครับที่จะขอพระพรจากพระเจ้า ฉะนั้นพ่อภาวนาสำหรับผู้ที่มีชื่อแอนดรูหรือว่าอันเดรหรืออันเดรอัสทุกคนด้วย ขอเจาะจงไปก็มีคุณพ่อ แอนดรูประเสริฐ โลหะวิริยะสิริคณะพระมหาไถ่นั่นก็เป็นเพื่อนกันกับพ่อนะครับชื่อแอนดรูเหมือนกัน มีคุณพ่อศรีปราดผิวเกี้ยงก็แอนดรูเหมือนกัน และยังมีอีกหลายคนนะครับ มีคุณลิโพที่อยู่สภาบิชอปคาทอลิก มีคุณโน้ตที่อยู่สื่อมวลชนนะครับก็เซนต์แอนดรูเหมือนกันแล้วไม่ว่าใครก็ตามบรรดาประชาสับุรุษทั้งหลายทั้งปวงที่ชื่อ แอนดรูหรืออันเดร พ่อคิดถึงกันเป็นพิเศษนะครับ และวันนี้ภาวนาสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามามากมายไม่ว่าเป็นใครก็ตามนะครับที่ขอคำภาวนามากมาย อยากจะภาวนาเป็นพิเศษสำหรับ ผู้อาวุโส ผู้สูงวัยนะครับผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ติดโรคระบาด ขอพระเจ้าได้โปรดคุ้มครองและขอคำเสนอวอนของนักบุญแอนดรูได้ช่วยนะครับแล้วนอกนั้นพ่อยังอยากภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ก็คือวันที่สามสิบพฤศจิกายนเป็นวันสิ้นเดือนนะครับและผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนทุกๆท่านนะครับก็ขอพระเจ้าประทานพรตามเจตนารมณ์ให้ความมุ่งมั่นปรารถนาที่เรามีนั้นได้กลับกลายเป็นความจริงขอนักบุญอันเดรหรือแอนดรูได้ปกป้องคุ้มครองทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งที่สวดภาวนาให้พ่อด้วยอาเมน